วิธีการถ่ายทำเบื้องหลังโฆษณาตัวหนึ่งที่ซึ่งถือได้ว่าเป็นโฆษณาของพี่ชายคนหนึ่งผมเองนะที่อยู่ในม.ราชธานีด้วยกันก็ร่วมกันทำสื่อ นะฮะจากกระบวนการไต่เต้าฮะไต่เต้านี่ไม่ใช่หมายถึงไปลวนลามใครนะจริงแล้วคือกระบวนการศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งคู่ฮะ ก็แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันผมเป็นทางด้านซอฟต์แวร์ส่วนอาจารย์จิรวัฒน์จะเป็นทางด้านฮาร์ดแวร์เรื่องของกล้องเราแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอด ตัวนี้ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งของอาจารย์จิรวัฒน์ซึ่งก็อาจารย์เขาก็ท่านก็เป็นคนที่ค้าขายฮะเราต้องทำมาหากิน ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านการสอนหรือแม้กระทั่งธุรกิจ ตัวนี้ เป็นโฆษณา ยาน้ำสมุนไพรตัวหนึ่งครับที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนนะฮะรู้ไว้เลยว่า ผมก็คนหนึ่งครับที่บริโภคครับนอนดึกนอนดื่นแค่ไหน
ยาน้ำสมุนไพร ยงเฮิง เพื่อสุขภาพที่ดี
นะอดทนสู้ได้ฮะ 3-4 วันผมบอกเลยครับลองดูครับตัวนี้ทำให้เราสามารถที่จะลุกขึ้นไปสู้กับชีวิตในวันพรุ่งนี้ได้อีก
แป๊บนึงอาจารย์ รอบอาจารย์ก็ยกไปเรื่อย
ถึงแม้วันนี้จะเหนื่อยแค่ไหนพรุ่งนี้ มันจะเหนื่อยกว่านี้ถ้าเราไม่เตรียมความพร้อม
แล้วหันมาตั้งตรง
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการตัดต่อครับจริงๆแล้วไม่ได้มาขายของนะจะมาสอนวิธีตัดต่อว่า
ความรักสุขภาพดีแข็งแรงและ อายุยืนอย่ามัวแต่ทำงาน ดูแลสุขภาพของคุณเองและคนที่คุณรักด้วยยาน้ำสมุนไพรยงเฮอ
โอ้ก็ตรงๆฮะอย่ามัวทำงานดูแลสุขภาพด้วยนะสำหรับคนที่ต้องทำมาหากินเพื่อสร้างครอบครัวอย่าลืมสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะผมก็ฝากไว้คนหนึ่งนะครับตรงนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์ต่างๆซึ่งมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆจาก EP 1 2 3 4 ตัวนี้นะฮะนอกจากว่าเราจะใช้ Lumetri แล้วซึ่งโอ้โหบางคนนั้นใช้ถึงกับโทรหาผมทันทีเลยเครื่องหน้าจอสีฟ้า ก็หนักพอสมควรยิ่งผมใช้ไฟล์ขนาด 4K นะครับก็ตัดหนักมากๆเลยนะฮะแล้วก็การใช้ Effect Control ต่างๆนอกจากนี้ผมจะมาพาทำภาพนั้นให้สังเกตดูครับ นี่คือภาพ แสงที่มาจากต้นฉบับนะฮะจากกล้อง นะฮะกล้องที่ผมใช้คือ Sony A7 Mark III นะฮะ ก็ใช้เลนส์ผมจำเลนส์ไม่ได้ขออภัยแล้วกันนะฮะก็ไม่ใช่เลนส์ดีเลนส์ที่มาเขาเรียกเลนส์ kit นะฮะไม่ได้ดีมากนักแล้วเราก็จะมาทำให้ภาพนั้นมีความคมชัดสวยงามหรือแม้กระทั่ง ความเป็น smooth หรือความเป็นหมอกควันที่ดูแล้วได้บรรยากาศ
ความรักสุขภาพดีแข็งแรงและ อายุยืนอย่ามัวแต่ทำงาน ดูแลสุขภาพของคุณเองและคนที่คุณรักด้วยยาน้ำสมุนไพรยงเฮิง
สังเกตดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ความคมชัดที่ เห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ สีสันสดใสอย่างกับผมมีเลนส์ G Master ฮะ แล้วก็สังเกตดูครับข้างหลังมีเบลอร์ ซึ่งปกติจะไม่ได้เบลอขนาดนั้นเห็นไหมฮะ ความคมจะแบบนี่อย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ ก็จะแบบมีคมมีใช่ไหมจะมีความคมชัดขึ้นมา อยากให้เบลอละลายเลยก็ได้นะฮะ ทำได้ครับนะเริ่มจะมีการละลายขึ้นมาด้วยเอฟเฟกต์บางตัวของ Adobe Premiere Pro CC ถ้าไงเดี๋ยวติดตามสื่อการเรียนการสอนของผมได้นะฮะอาจารย์กิติเดชทั้งทางในช่อง YouTube เรียนกันฟรีๆกับนะครับเรียนในคอร์สออนไลน์เรียนกันทั้งประสบการณ์ชีวิตผมมอบให้คุณครับ ถ้าไงเดี๋ยวเจอกันในสื่อการสอนชุด Effect Professional กับ Premiere Pro